เอ้
ครับผม ดูดูแมวนี่ครับ
ไอ้มา ไอ้เกอร์นี่มา
แพงมากนะเนี่ย ตัวสองสามหมื่นนะครับเนี่ย แม่พันธุ์ตัวเป็นแสนนะครับ อังกอร์ใช่ไหมป๋า
เบงกอ
โอเบงกอเบงกอ พันธุ์สวยนะเหมือนเสือดาวเลยครับ ดูหาง ขายได้ครับขายนะครับเนี่ย ตัวหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นนะครับลองทักเข้ามาถามเจ้าของฟาร์มได้ ดูดิสวยนะครับ
นอนไปนอนนอน นอน นอนไป นอน
ลองลองดูลองทักมาดูได้ครับเนี่ย
นอนนอน
ลุงอะไรนะป๋า ชื่อฟาร์มอะไรเนี่ยมีชื่อฟาร์มไหมเนี่ย
ไม่มีศูนย์แปด
ไม่มีใช่ไหม
เองก็เองก็เอาให้ติดต่อเองมา
อ๋อสวยมากครับ เอา inbox มานะครับใครสนใจก็ inbox มาเนี่ย ตัวไม่แพงครับคุยกันได้ไม่น่าเกินห้าหมื่นนะครับ คุยกันได้เนี่ย มาดูมาดูดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆตอนนี้มีลูกมีลูกอยู่สามตัวนะครับในท้องนี่ก็มีนะท้องแล้วเนี่ยตัวนี้ประมาณ ไม่ต่ำกว่าแสนนะครับตัวเนี้ย สวยมากเนี่ย ดูดูดูแม่นะครับตัวแม่นะครับ ดูเล็บดูเลยครับสวยมาก หอมทุกตัวครับอาบน้ำทุกตัว เนี่ยมาดูตัวนี้พี่น้อง เนี่ย เหมือนแมวป่านะครับแต่ว่าเป็นแมวฝรั่งนะครับเนี่ย สวยมาก inbox มาครับ inbox มาถามเจ้าของได้นะครับ inbox มาถามได้โอ้มีสี่ตัวครับพี่น้อง เนี่ยตัวนี้ก็ ราวๆเจ็ดถึงแปดพันนะครับเนี่ยแปดพันถึงหมื่นนะครับเนี่ย ลายสวย
เองดูเจ๋งอ่ะ
ดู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 
ดูเจ๋งไม่เจ๋ง
ดูพี่น้อง ดูครับคาบคาบกลับมาให้ด้วยครับ เจ๋วอะ
โยนไป
เอ้ยอ่ะอันนี้นะดูดูนะ
โยนไป ใกล้นะ
สวยสวยสวย
เราต้อง
โอ้ยตัวนี้เก่งนะ
ไกลๆทุกตัวทุกตัว ถ้ามันอยู่ตัวเดียวทำแบบนี้ทุกตัว
อ๋อ inbox เข้ามาถามได้นะครับราคา inbox เข้ามาถามได้หน้าเพจ inbox มาถามได้
ไปดูไอ้ดาวมา
ยิ่งสีสวยยิ่งแพงนะตัวนี้น่าจะราคาจะสูงมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้สีสวยมากครับเนี่ย ดูสีนะครับ ทุกตัวนะครับเพาะพันธุ์จากฟาร์มนะครับ เลี้ยงในบ้านนะครับ ตัวเมียจะจะแพงกว่าไหมป๋าหรือว่าถูกกว่า ตัวเมียแพงกว่าใช่ไหม ตัวเมียราคาจะขึ้นมาเท่าตัวนะครับแต่ตัวผู้จะราคาน้อยกว่าตัวเมีย แต่หลักๆไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ หลักๆต้องฟาดไปที่ราคาหมื่น ตัวนี้ก็ขายนะครับเนี่ย โต๊ะหมู่บูชาอะไรก็ขายนะครับ เครื่องขายไหมป๋าในเครื่องเนี่ย
เนี่ย
ขายนะครับตัวนี้ก็ขายนะครับเครื่อง
ซี เอ็น ซี
เอ่อเครื่อง ซี เอ็น ซี นะใหม่ๆกิ๊บๆนะครับ ซี เอ็น ซี ใหม่ๆกิ๊บๆสนใจ inbox เข้ามาถามได้นะครับ เครื่องกิ๊บๆเลยเปิดราคาเท่าไหร่ป๋า
สามแสน
เปิดไว้ที่สามแสนถ้วนนะครับต่อรองกันได้สามแสนถ้วน นี่ก็คือผลงานนะครับนี่ ผลงานคืองานงานเนี่ย งานทำเครื่องประดอกประดับทำได้หมดนะครับเครื่อง ซี เอ็น ซี สนใจก็ inbox มาครับเปิดราคาไว้ที่สามแสนนะครับ แต่แมว เนี่ยราคาหลักๆเริ่มต้นที่ตัวละหนึ่งหมื่นนะครับ inbox มาได้ครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาชมขอบคุณครับ ห้าตัวนะครับห้าตัวขายที่ราคาสามหมื่นบาทครับเปิดราคาที่สามหมื่นบาท สวยมากครับ ติดต่อเข้ามาครับ inbox เข้ามาครับสวยๆครับผมขอบคุณครับ